สวัสดีครับ ผมนายศรีศักดิ์ บัวผ่อง ปวส หนึ่งทับสี่ เลขสามตัวท้าย ศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิพิพลมาอยู่ ปวสหนึ่งทับสี่เลขสามตัวท้ายศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำงานของ Air Lift Pump นะครับ หลักการทำงานของ Air Lift Pump นะครับ คือการใช้แรงลอยตัวของออกซิเจน หรือฟองอากาศเพื่อยกมวลน้ำให้เกิดการเคลื่อนที่ โดยหลักการนี้คล้ายกับการอัดอากาศในแอร์ปั๊ม ซึ่งจะใช้อากาศที่เข้าไปในปั๊มดันน้ำให้ลอยสูงขึ้น ช่วยทดแทนปั๊มน้ำในการทำงานบางประเภทได้ เช่นงานง่ายๆอย่างการทำบ่อปลา และประหยัดไฟและติดตั้งง่ายกว่าครับ
Air Lift Pump ถ้าเรายกมันขึ้นสูงน้ำจะไหลช้าลงนะครับ ถ้าสูงมากๆเลยก็ไม่ไหลเลยครับ แต่ถ้าเรากดมันลงไปต่ำๆน้ำจะไหลแรงนะครับ
ตัวนี้ที่เราสามารถวัดได้สูงสุดคือ สิบสาม เซนติเมตรนะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ